สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ ป้ายเชียงใหม่ 651 นะครับ อันนี้ติดรถ dream 125 สตาร์ทเท้านะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบการขโมยกันนะครับ การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับ ป้องกันคนอื่นรำคาญเนาะ เดี๋ยวผมจะกดล็อกให้ดู ตึกตึกถ้าใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องเลยเนาะ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย มันไฟจะกระพริบแป๊บๆแล้วก็เงียบไปเนาะ จะไม่ร้องเลย การขโมยผมจะร้องต่อเมื่อ มีคนใช้กุญแจผีนะครับ สมมุตินี่กุญแจผีเนาะ แทงดูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บ เดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทให้ดูเนาะ บิดปุ๊บ ไม่ติดครับ จะสตาร์ทไม่หยุดนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ จนกว่าเราจะมาปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะ แต่การขโมยผมพิเศษกว่าชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็พังแล้วเนาะ ของผมนี่ขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทที่รีโมทให้ดู โดยไม่ต้องใช้กุญแจรถนะครับ สตาร์ทที่กดที่รถ กดออกเลย แล้วก็สตาร์ทดูนะครับ ไฟออกเลยเนาะ ถ้าอยากจะดับเครื่องก็กดดับที่รีโมทนะครับ สมมุติว่าเราลืมล็อกรถแล้วมีคนใช้กุญแจผี แทงดูกุญแจรถ อันนี้สมมุติกุญแจผีเนาะ แทงด้วยกุญแจรถเราปุ๊บ แล้วเขาก็สตาร์ทไป อุ้ย เขาก็สตาร์ทไปปุ๊บ เราเห็นพอดีนะ ระยะ 100 เมตร 50 เมตรถึง 100 เมตร เราก็กดล็อกที่รีโมทนะครับ รถจะดับเองภายใน 10 วิเนาะ เราก็ตามไปเอารถมาเนาะ โอเค ก็ขโมยแถมรีโมทให้ 2 ตัวนะครับ รับประกันให้ปีหนึ่งครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com นะครับใครอยากติดก็เบอร์โทรผมนะครับ 0909536466 นะครับ ขอบคุณครับ